สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับภาษาเกาหลีทีวีนะคะ ในคลิปนี้จะมาอธิบายแต่ละประโยคเวลาเราสนทนาเบื้องต้นด้วยภาษาเกาหลีนะคะ ในช่วงที่สองเนี่ยก็จะมีคำถามเยอะอยู่นะคะ แต่ละประโยคก็คนเกาหลีใช้จริงๆค่ะ แล้วก็ใช้แล้วมันจะไม่มีความรู้สึกว่าคนต่างประเทศพูดภาษาเกาหลีแบบแปลกๆ
อืม
มันก็จะเป็นประโยคแต่ละประโยคก็คือแบบ native เลยนะคะ ก็จะมาอธิบายถึงอารมณ์ของประโยคหรือว่าสถานการณ์ที่ใช้ประโยคนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยคแรกค่ะเป็นประโยคแน่นอนค่ะ 물론이죠 อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เวลาเขาถามว่าทำงานนั้นเสร็จยังอะอยากดูอะแล้วก็บอกด้วยความมั่นใจว่าแบบแน่นอนค่ะ 물론이죠 เราทำงานนั้นเสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นการบอกว่าเขาถามว่าเฮ้ยแกได้สมัครนู่นนี่นั่นปะมันมันต้องสมัครถึงวันที่สามสิบอะแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วแกได้สมัครปะแล้วก็อาจจะตอบว่า 물론이죠 สมัครแล้วแน่นอนอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการตอบเขาว่าแบบเรารู้สึกมีความมั่นใจในสิ่งนั้นนะคะ ว่าคำถามเขาอะเขาอาจจะถามถึงเรื่องงานเรื่องนู่นนี่นั่นว่าเสร็จหรือยังอย่างนี้ได้ทำหรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเราก็เป็นการตอบคำถามเขาในเชิงบวกว่าคำถามเขาอะถูกแน่นอนแล้วก็ทำแล้วอย่างนั้นแน่นอนมันเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะคะเราก็จะใช้คำว่า 물론이죠 นะคะ ข้างล่างค่ะเป็นเจอกันครั้งหน้าค่ะ 나중에 봐요 나중에ก็คือครั้งหน้าคราวหน้านะคะ 봐요ก็คือดูนะคะเจอกันคนเกาหลีจะใช้คำว่าเจอกันเป็น 봐요ก็บ่อยอยู่นะคะก็สามารถใช้แทนคำว่า 만나요ก็ได้นะคะ เป็นการพูดเวลาหลังจากที่เราเจอกับเขาเสร็จแล้วเดทกับเขาเสร็จแล้ว เขาก็อาจจะเป็นการบอกเป็นคำลาก่อนว่าแบบอาจเจอกันครั้งหน้านะอย่างนี้นะคะถึงแม้จะเจอไม่เจอเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ก็เป็นการบอกลาคนอื่นแบบภาษาเกาหลีนะคะก็จะเป็น나중에 봐요เจอกันครั้งหน้านะตัวนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเป็นดีค่ะ 좋아요นะคะอันนี้ก็อืมเป็นการตอบคำถามคนอื่นว่าอย่างเช่นเขาถามว่าคิดยังไงกับสิ่งนี้ชอบวันนี้ปะอย่างนี้เราก็จะตอบเขาว่าแน่좋아요อย่างนี้นะคะก็เป็นการตอบในเชิงบวกเหมือนกันค่ะเป็นการตอบแบบเรารู้สึกดีกับสิ่งนั้นเราก็좋아요อย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะเป็นเจอกันที่นั่นนะคะ 거기서 봐요 อันนี้ก็เป็นการบอกก่อนที่จะเจอนัดกันนะคะ แบบเรานัดกันเสร็จแล้ว แล้ววันนี้อ่ะเป็นวันที่เรานัดกันวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องเจอกัน เขาก็จะโทรมาโทรโทรมาเพื่อทวนว่าวันนี้อ่ะเราเจอกันที่นั่นนะ แล้วหลังจากที่เราคุยโทรศัพท์เสร็จ เขาก็อาจจะบอกว่าอ่างั้นเจอกันที่นั่นนะ อย่างนี้นะคะ ก็จะใช้เป็น거기서 봐요 อย่างนี้นะคะ หรือว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือ เวลานัดกันนะคะ เราอาจจะอืมเราคิดไม่ออกว่าเอาเป็นสถานที่ที่ไหนดีตรงไหนดี อยากให้เขาเสนอมา แล้วเขาก็เสนอว่าอืมเจอกันที่นั่นดีกว่า อย่างนี้นะคะ거기서 봐요 อย่างนี้นะคะ ความหมายแรกก็คือเป็นความหมายที่ทวน ทวนว่าแบบ วันนี้เราจะเจอกันที่นั่นนะ อย่างนี้นะคะ ความหมายที่สองก็คือเป็นการบอกในการนัดอะไรบางอย่างนะคะ ว่าแบบงั้นเจอกันที่นั่นดีกว่า อย่างนี้นะคะ ก็อาจจะใช้บ่อยนะคะ อยากให้ทุกคนทำจำไว้นะคะ คอกีก็คือที่นั่น ซอก็คือตัวชี้สถานที่ก็คือที่นั่นนะคะ พาโยก็คือเจอกันนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นพวกคำถามแล้วนะคะ อย่างเช่น ดื่มอะไรไหมคะ 뭐 좀 마실래요 อันนี้ก็เวลาลูกค้ามาร้าน อืม ต้องเรียกว่าร้านเหรอคะ อาจจะเป็นบริษัทก็ได้นะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเราก็ควรให้อาหารกับเขาเนาะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่มาบริษัทเรา เราก็อาจจะให้เขานั่งที่โซฟาแล้วก็คุยกันสักนิดสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องงาน แล้วเราก็อาจจะบอกว่าแบบ เอ้ยอยากกินอะไรไหม จะให้ไปซื้อกาแฟให้เปล่าอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น뭐 좀 마실래요 뭐ก็คืออะไร 좀ก็คือหน่อย 마실래요ก็คือดื่มไหม อย่างนี้นะคะ ก็เป็นการถามว่า ถามทักทายเฉยๆว่า ถามทักว่าแบบอยากดื่มอะไรป่ะ อย่างนี้นะคะ 뭐 좀 마실래요ก็จะใช้ในสถานการณ์แบบนั้นเองค่ะ ต่อมาค่ะเป็น ไปด้วยกันได้ไหมคะ 같이 가도 돼요? 같이ก็คือด้วยกัน 가도 돼요? 가도 가도 돼요ก็คือไปด้วยได้ไหมอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการถามว่าแบบเวลาเขาบอกว่าอ่ะงั้นคุณตึ๊ดตึ๊ดไปทำอันนั้นมานะ แล้วเราก็รู้สึกอยากไปด้วยค่ะ เราก็อาจจะขอเขาว่าแบบไปด้วยกันได้ปะอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น같이 가도 돼요ไปด้วยกันได้ไหมคะ อย่างนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะก็คือ ขอแก้วหน่อยได้ไหมคะ 컵 좀 주실래요 อันนี้ก็เวลาเราจะล้างจานค่ะ แล้วข้างๆเราก็มีแก้ว แล้วมันอยู่ไกล มันอยู่ห่างไกลจากเราอะค่ะ ถ้าเราเดินไปฟองน้ำมันก็ตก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  แล้วก็อาจจะฝากคนที่อยู่ข้างๆแก้วนั้นว่าแบบขอแก้วนั้นได้ปะ컵 좀 주실래요 อย่างนี้นะคะ หรือว่าเราไปร้านอาหาร แล้วเรามากันสามคนแต่เขาให้แก้วแค่สองคนสองใบหรือว่า อืม เขาก็ให้แก้วแก้วมาสามสามใบปกติ เพราะเราก็มาสามคนแต่เราอยากได้อีกอันนึง เพราะเรามีเด็กอีกหนึ่งคน เพราะเราอยู่กันสี่คน เราก็อาจจะขอว่าแบบขอแก้วหน่อยได้ไหมคะ 컵 좀 주실래요 อย่างนี้นะคะ 컵ก็คือแก้วนะคะ มาจากคำภาษาอังกฤษเป็น cup นะคะ อันนี้ก็ภาษาเกาหลีทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษมาเลยค่ะ 좀ก็คือหน่อย 주실래요 ก็คือให้ได้ไหม อย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะเป็นเบอร์โทรเบอร์อะไรคะ 전화번호가 어떻게 돼요? 전화번호ก็คือเบอร์โทรนะคะ 어떻게ก็คือยังไง 돼요ก็คือมันเป็นยังไงนะคะ เวลาคนเกาหลีจะถามอะไรบางอย่าง เขาก็จะชอบใช้คำว่าเป็นยังไง อย่างนี้นะคะ เป็นการถามว่าเบอร์โทรคุณเป็นยังไงหรอ คืออยากได้เบอร์โทรค่ะ เบอร์โทรเบอร์อะไร เขาจะถามว่า 전화번호가 어떻게 돼요? นะคะ ต่อมาค่ะก็คือให้ช่วยอะไรไหมคะ 뭐 도와드릴까요? นะคะ 뭐ก็คืออะไร 도와드릴까요? ก็คือให้ช่วยไหม อย่างนี้นะคะ เป็นการถามว่าจะให้เราช่วยปะ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น 뭐 도와드릴까요? อาจจะเป็นพนักงานใช้กับเราเวลาเราไปร้านเครื่องสำอางแล้วเราก็รู้สึกแบบ เอ้ย เบอร์นี้อยู่ไหนนะ เราใช้เบอร์สองอะ แต่ในที่นี้มีแต่เบอร์หนึ่ง แต่เราอยากได้เบอร์สองอะ เราก็ค้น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  แล้วพนักงานเราเขาก็อาจจะสังเกตเรา แล้วเขาก็จะมาหาเรา แล้วเขาก็พูดว่า 뭐 도와드릴까요? อย่างนี้นะคะ จะให้ช่วยอะไรไหม อย่างนี้นั่นเองค่ะ หรือว่าคนธรรมดาอาจจะไม่ต้องเป็นพนักงานในชีวิตประจำวัน พ่อแม่เรากำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ แล้วเราก็รู้สึกอยากช่วยเขา แล้วก็อาจจะถามเขาว่าแบบให้ช่วยอะไรไหม อย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะเป็นสามารถสั่งได้ไหมคะ 주문 가능한가요? อันนี้ก็เราเวลาอยู่อยู่ร้านอาหารค่ะ 주문ก็คือการสั่งสั่งอะไรบางอย่างนะคะ 가능한가요? ก็คือสามารถทำอย่างนั้นได้ไหม อย่างนี้นะคะ 가능แปลว่าสามารถนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เวลา เรียกพนักงานแล้วเราก็อาจจะถามว่าแบบอ่าตอนนี้สั่งได้ป่ะอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะอืม รู้สึกว่าเมนูนี้ ไม่อยู่ เพราะไม่ไม่เคยเห็นคนกินเมนูนี้เลย เราก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้สั่งได้ไหม อย่างนี้ หรือว่า อาจจะต้องสั่งเป็นดิจิตอลแต่เราไม่รู้ ก็เลยสั่งกับพนักงานได้หรือเปล่า อย่างนี้เราจะใช้คำนี้ได้เลยนะคะ ว่า주문 가능한가요นะคะ ต่อมาค่ะก็คือตอนนี้มีเวลาไหมคะ 지금 시간 있어요 อันนี้ก็เป็นการถามคนอื่นนะคะว่า ตอนนี้มีเวลาไหม ก็จะเป็น ความหมายว่าคนที่เราถามด้วยอ่ะ คนที่จะต้องตอบอ่ะ เขาอ่ะมีเวลาไหม อย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นการบอกเขาว่าตอนนี้มีเวลาหรือเปล่า เหตุผลที่ถามก็คือ เราอยากคุยด้วยกับเขา เรามีเรื่องที่จะต้องใช้เวลากับเขาอะค่ะ เขาอาจจะไม่มีเวลา เขาจะต้องไปทำงานอื่นต่อ เราก็เลยต้องถามเขาว่า 지금 시간 있어요 นะคะ 지금 ก็คือตอนนี้ 시간 ก็คือเวลาค่ะ 있어요 ก็คือมีไหมนั่นเองค่ะ ข้างล่างค่ะเป็นขับรถเป็นไหมคะ 운전할 수 있어요 อย่างนี้นะคะ 운전 운전นะคะ 운전 ก็คือเป็นการขับรถนะคะ ขับรถก็จะใช้คำว่า 운전 นะคะ ทุกคนจำไว้นะคะ 할 수 있어요 ก็คือสามารถทำอย่างนั้นได้ไหม นะคะ มีความสามารถในการ ขับรถหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ เราก็จะถามได้ค่ะว่า 운전할 수 있어요 อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายแรกค่ะ ความหมายที่สองของประโยคนี้ก็คือ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนไม่อยากขับรถแล้วมีคนถามแบบแนะนำเราว่าแบบ ตอนนี้แก ขับรถได้ปะอย่างนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนตอนนี้คือแบบ เขาเหนื่อยกันมาก เขาง่วงนอนมาก แกดูไม่ง่วงนอนอะ เราอยากจะให้เธอขับรถน่ะ ขับรถได้ปะ อย่างนี้นะคะ 운전할 수 있어요 อย่างนี้นะคะ ก็จะมีสองความหมายก็คือความหมายแรกสามารถทำอย่างนั้นได้หรือเปล่า มีความสามารถในด้านนั้นหรือเปล่า แบบที่สองก็คือ สามารถในสถานการณ์นั้นไหมนะคะ ต่อมาค่ะเป็น เป็นคนไทยไหมคะ 태국 사람이에요? 태국 ก็คือไทยนะคะ 사람 ก็คือคนค่ะ 이에요 ก็คือเป็นหรือคือนะคะ เป็นการถามว่าเธอเป็นคนไทยหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ 태국 사람이에요 อย่างนี้นะคะ ก็ คนเกาหลีอาจจะถามเราหรือว่าคนไทยที่เจอที่นั่น อาจจะถามเรานะคะ เพราะว่า แบบรู้สึกว่า เอ้ย แกเป็นคนไทยอะ แต่อาจจะไม่ได้เป็นคนไทย เขาก็ถามก่อนค่ะว่า 태국 사람이에요 อย่างนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่คนไทยเราก็ รอดไป แต่ถ้าเป็นคนไทย ถ้าเป็นคนไทยก็จะดีนะคะ ข้างล่างค่ะเป็นช่วงนี้ยุ่งไหมคะ 요즘 바빠요? 요즘 ก็คือช่วงนี้นะคะ 바빠요 ก็คือว่างไหม ขออภัยนะคะ ยุ่งไหมนะคะ 바빠 มาจากคำว่า 바쁘다 นะคะ 바쁘다 แปลว่า ยุ่งนั่นเองค่ะ อันนี้ก็อืมเป็นการถามเขาเฉยๆว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้แกยุ่งหรือเปล่า แกดูไม่มีเวลามากๆเลยนะ อย่างนี้นะคะ เขาก็จะถามได้ค่ะว่า 요즘 바빠요? อย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นทำอันนี้ตอนหลังได้ไหมคะ 이거 나중에 해도 돼요? 이거 ก็คืออันนี้ค่ะ 나중에 ก็คือตอนหลังคราวหน้า 해도 돼요 ก็คือทำอย่างนั้นได้ไหมนะคะ ก็เป็นการถามค่ะว่า งานเนี้ยทำคราวหน้าได้ไหม คือจำเป็นต้องทำตอนนี้หรือเปล่า เราจะใช้คำถามว่า 이거 나중에 해도 돼요 นะคะ ข้างล่างค่ะเป็นขอขับรถได้ไหมคะ 제가 운전해도 돼요? เราขอขับรถได้ไหมอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าเราอยากขับ แล้วเราก็ต้องมีการอนุญาตจากคนคนอื่น หรือว่าเราจะต้องบอกเขาก่อนว่าเราอยากขับ อย่างเงี้ยเราก็จะต้องใช้คำนี้นะคะ เป็น 제가 운전해도 돼요? นะคะ 제가 ก็คือฉัน อุน ขออภัยนะคะ 운전 운전하다 ก็คือเป็นการขับรถนะคะ 돼요 ก็คือได้ไหมนะคะ ต่อไปค่ะเป็นขอโทรไปหาเองได้ไหมคะ 제가 전화해도 돼요? อันนี้ก็อาจจะเป็นคนอื่นต้องทำแต่เราอยากทำค่ะ เราก็จะถามเขาว่า 제가 전화해도 돼요? 제가 ก็คือฉันนะคะ 전화하, 전화해 มาจากคำว่า 전화하다 นะคะ 전화하다 แปลว่าโทรนะคะ แบบโทรแบบกริยานะคะ 해도 돼요 ก็คือทำอย่างนั้นได้ไหมนะคะ เป็นการขออนุญาตคนอื่นนั่นเองค่ะ ข้างล่างค่ะเป็น 지금 체크인 할 수 있어요? เช็คอินตอนนี้ได้ไหม อันนี้ก็จะใช้ที่โรงแรมนะคะ เราอาจจะถึงโรงแรมเร็วเกินไปแล้วเราอยากเช็คอินนะคะ แล้วก็อาจจะถามหน้าเคาน์เตอร์ว่าเช็คอินตอนนี้ได้เปล่า อย่างนี้นะคะ เซตสุดท้ายค่ะเป็นยังอยู่นี่ไหมคะ 아직 여기 있어요? 아직 ก็คือยังอยู่นี่ไหมคะ ก็จะเป็น 여기 있어요? 여기 ก็คือที่นี่ตรงนี้นะคะ 있어요 ก็คืออยู่ไหม อย่างนี้นั่นเองค่ะ 아직 여기 있어요? อันนี้ก็อาจจะเป็นการถามว่าคนนั้นน่ะยังอยู่หรือเปล่า อย่างนี้นะคะ 아직 여기 있어요? แล้วก็อาจจะเพิ่มกับเพิ่มประธานหรือว่าเพิ่มกรรมได้นะคะ หรือว่าเป็นการถามว่าเราต้องอยู่ตรงนี้อีกหรือเปล่า 아직 여기 있어요? อย่างนี้นะคะ เขาก็จะตอบว่าอ้าวไม่ต้องหรอกไปก่อนก็ได้ ไม่ไม่ไม่ต้องรอเขาออกมาก่อนถึงเราจะไปได้ เราจะต้องอยู่ก่อนอย่างนี้นะคะ สุดท้ายค่ะเป็นขอยืมปากกา ขอยืมปากกาหน่อยค่ะ 펜 좀 빌려주세요. 펜 ก็คือปากกานะคะ ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษ pen นะคะ 좀 ก็คือหน่อยนั่นเองค่ะ 주세요 ก็คือ ยืมหน่อยอย่างนี้นะคะ 빌려주세요 อย่างนี้นะคะ ก็เป็นการอยากให้เขาให้ยืมกับเรานะคะ ถ้าใครอยากรู้ไวยากรณ์ 어주세요 อ주다 ก็สามารถกดบนลิงก์มุมบนขวามือนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ แล้วก็เปิดกริ่ง และฝากกดติดตามเพจ Facebook ภาษาเกาหลีทีวี แล้วก็ใน ไอ จี ไทยโคเรียนทีวีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ